งานที่คุยกันระหว่างศัลยแพทย์ตกแต่งไทยเวียดนามมีหมอคนนี้เป็นหมอโนรานิวเจนเนี่ยนะครับก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเหมือนกันเนาะชาวอังกฤษนะครับ สวัสดีครับ พบกับหมอทรงยศนะครับแล้วก็เป็นรายการพิเศษเกี่ยวกับการประชุมที่หมอไปเพิ่งไปประชุมมานะครับวันนี้ก็เป็นงานของศัลยแพทย์ตกแต่งงานหนึ่งเลยนะที่เรียกว่าประชุมประจำปีแล้วก็มี เป็นซิลิโคน Mentor เนาะก็ Mentor เนี่ยก็เป็นซิลิโคนเก่าแก่ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในไทยมานานเนาะก่อน Motiva นะครับแต่ตอนนี้ก็มี Motiva มาแข่งแต่ว่า Mentor เองก็เป็นผู้จัดงานรายใหญ่อีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้สมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับซึ่งพอมี speaker หรือว่าเทคนิคใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ Mentor เขาก็จะเรียกแพทย์เฉพาะทางเนาะแพทย์เฉพาะทางที่ทำทางหน้าอกเนี่ยจริงแล้วก็มีไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าเขาจะเลือกแต่เฉพาะศัลยแพทย์ตกแต่ง มาคุยกันนะครับมาเป็นงานประชุมกันนะก็จะเหมือนครั้งเนี้ยก็จะมีงานที่คุยกันระหว่างศัลยแพทย์ตกแต่งไทยเวียดนามมีหมอคนนี้เป็นหมอโนรานิวเจนเนี่ยนะครับก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเหมือนกันเนาะชาวอังกฤษนะครับมาจาก UK เนาะก็เขาอยู่ที่อังกฤษแล้วก็ทำเกี่ยวกับ ความงามแล้วก็เกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งเต้านมเนี่ยมานะเป็นอันดับต้นๆนะครับก็เขาก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับซิลิโคน Mentor ของเขานะครับว่ารุ่นใหม่เขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นงานประจำปีของศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับเพราะฉะนั้น Mentor ก็จะจัดงานวิชาการให้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากจะได้ฟังเรื่องของความอัปเดตซิลิโคนเกี่ยวกับ วิชาการใหม่ๆเนี่ยก็คงจะต้องติดตามเรื่องของศัลยแพทย์ตกแต่งที่มาเข้าในงานเนี่ยนะครับก็อันเนี้ยก็จะมีแต่ชั้นนำที่เข้ามาในร่วมในงานเนาะก็อันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้จะมีประมาณสัก 2-3 เรื่องนะครับเกี่ยวกับว่าเขา คุยกันว่า เลือกซิลิโคนยังไงแล้วทำไม Mentor เนี่ยมันต้องใช้เป็นรุ่น Extra ถึงจะดีนะครับแล้วถ้า Extra แบบรุ่นที่ดีที่สุดเนี่ยเป็น Ultimate เนี่ยมันดีกว่ายังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็เคสแก้นั่นนะครับแก้หน้าอกเนี่ยเราใช้ซิลิโคนแบบไหนดีเทคนิคอะไรดีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็มีตอนท้ายนะครับ วันนี้หมอก็ไปประชุมมาก็เหมือนเขาจะฉลองเรื่องของ 40 ปีของ Mentor นะครับ Mentor ก็เข้ามาเมืองไทยนานมากแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่นานอันดับต้นๆของที่อเมริกาตอนนี้ก็เหมือนเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาไปแล้วนะครับ ก็ถึงแม้จะมี Motiva มาแซงก็มาร่วมด้วยมาเริ่มร่วมด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับแซงนะครับในอเมริกาเนาะตอนนี้ก็เป็น 2 แบรนด์อันดับหลักๆเลย Mentor กับ Motiva เนี่ยนะครับอันเนี้ยงานวันนี้เขาก็จะคุยกันเรื่องว่า Asia Breast Innovation Forum นะครับว่า ในซิลิโคน Extra ของเขาเนี่ยครับคือ มันใหม่ยังไงแล้วมันช่วยอะไรนะครับ Memory Gel Extra เนี่ยมันก็คือซิลิโคนรุ่นใหม่ของ Mentor นะครับ Mentor เดิมเนี่ยมันซิลิโคน Mentor เดิมเนี่ยก็มาตรฐานระดับหนึ่งนะเพราะว่าเขาเก็บเรื่องโอกาส การแตกรั่วเนี่ยมันเป็นต่ำเนาะไม่ต่ำที่สุดนะถ้าไม่รวม Motiva เนี่ยอันนี้ก็ต่ำที่สุดแล้ว แล้วก็เรื่องของการเกิดพังผืดเนี่ยไม่เยอะนะครับ แต่ว่าต้องวางให้ถูกเทคนิคนะเพราะว่าส่วนใหญ่ Mentor ต้องใช้มันจะเหมาะกับการวางใต้กล้ามเนื้อทำ dual plane เนี่ยนะครับใต้กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นผิวเรียบเนี่ย ตอนนี้เป็นที่นิยมพอสมควรมากในเมืองไทยเนี่ยผิวเรียบจะนิยมมากกว่านะครับเพราะว่าหมอหลายคนกลัวเรื่องมะเร็งน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าใน ยุโรปเองเขาก็บอกว่าก็ยังมีคนใช้ผิวที่เรียกว่าเป็นผิวทรายอยู่ในบางเคส ซึ่งหมอก็มีเคสที่ใช้เป็นผิวทรายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผิวทรายเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่ามันเกาะ เนื้อในคนที่หย่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถจะช่วยได้อยู่นะครับก็ต้องเลือกใช้เป็นเคสเคสไปนะครับ Mentor Extra เนี่ยเขาดีตรงที่ว่าเขาใส่เจลเต็ม เวลาใส่ข้างบนเนี่ยเนินมันก็จะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นMentor Extra ที่เขาออกมาใหม่เนี่ยมันหลายหลายคนบอกว่าเวลาเข้ามาคุยมาปรึกษาหมอเขาถามว่าเอ๊ะเราอยากได้ธรรมชาติควรจะใช้แบบ เป็น Extra Mentor Extra Gel หรือว่าเอาแบบ Ergonomic ไปเลยดีหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความเนื้อมันไม่เท่ากันเนาะเนื้อนมเนี่ยเดิมไม่เท่ากันถ้าคนเนื้อมากเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต่างกันมากการใส่ Mentor หรือว่าจะใส่ Motiva เพราะว่าแต่ว่า Mentor ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยใส่เจลเต็มมันจะมีข้อดีนะครับตรงที่ว่าพอเจลเขาเต็มกว่ารุ่นเก่าๆรุ่นเก่าที่ทำเนี่ยพอเจลไม่เต็มเนี่ยมันจะเกิดรอยพับรอยย่นเกิดคำได้ริ้วแต่พอรุ่นใหม่เนี่ยเจลเขาใส่เต็ม 100% อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความยืดหยุ่นสูงกว่านะครับแล้วก็เคลือบชั้นเนี่ยหนากว่านะครับความการแตกรั่วมันน้อยลงเจลที่เต็มเนี่ยมันก็จะทำให้มันคืนตัวเร็วเนาะแล้วมันก็จะเหมือน เห็นขอบที่เห็นเป็นเนินเนี่ยชัดๆนะใครได้อยากได้แบบนมเนินชัดๆเนี่ยก็มาใช้ Mentor Extra นะแต่ว่าถ้า อยากจะให้แบบเนิน slope ก็อาจจะต้องกลับไปเรื่องของหยดน้ำงานนี้มีคุยกันเรื่องว่าเราจะเลือกตัวซิลิโคนยังไงบอกว่าซิลิโคนเนี่ยเราจะเลือกตามที่คนไข้ต้องการก่อนนะว่าคนไข้มาอยากได้เป็นแบบเนินสูงๆเนินกลมๆหรือเปล่าถ้าเนินกลมเนี่ยไอเป็น Mentor Extra เลยนะแต่ว่าถ้าเป็นเนิน slope เนี่ยถ้าเนื้อเยอะพอเนี่ยก็สามารถใช้ Mentor Extra Gel ได้อยู่แต่ถ้าเป็นเนื้อน้อยเนี่ยอาจจะต้องใช้ซิลิโคนแบบ ergonomic อะไรที่มันนิ่มกว่านั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยทำให้นมดูธรรมชาติขึ้นการส่องกล้องแล้วก็การฉีดไขมันนะอันนี้สำคัญเนาะ ในงานนี้เขาพูดถึงมีการพูดถึงเรื่องการใช้ไขมันร่วมกับซิลิโคนก็คือเทคนิคไฮบริดนั่นแหละครับที่ Dreamclinicth ใช้มา5 ปีแล้ว ซึ่งจริงอาจจะไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ว่าจะบอกว่าที่ Dreamclinicth ทำมาเยอะที่สุดและในประเทศนะครับเพราะว่าหมอทำมานานแล้วก็เทคนิคไฮบริดเนี่ยจริงๆมันช่วยได้จริงที่ทำให้เนินหน้าอกมันดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับฉีดไฮบริดคือการฉีดไขมันด้านบนเนินหน้าอกนะกับตรงขอบไม่เพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นริ้วเป็นคลื่นนะครับทำหน้าอกไฮบริดเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำเพื่อที่จะทำให้นมใหญ่นะไขมันที่ฉีดไม่ใช่ฉีดไขมันหน้าอกไม่ใช่แบบว่าดูดไขมันเหลือแล้วเอามาฉีดนมเพื่อให้นมใหญ่ไม่ใช่แต่เราฉีดเพื่อให้ลบขอบทำให้มันเนียนลบความเป็นริ้วลบความเป็นคลื่นของกระดูกซี่โครงทำให้ดูเนียนความหน้าอกที่ไม่เท่ากันเนี่ยแก้ด้วยซิลิโคนไม่ได้อย่างเดียวก็ไขมันเนี่ยมันช่วยได้ซึ่งอันนี้งานนี้ก็พูดถึง มีการพูดถึงการฉีดไขมันร่วมกับการเสริมซิลิโคนนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าได้ผลดีเนาะ ก็พูดถึงซิลิโคนทรงหยดน้ำถ้าซิลิโคนทรง เมื่อกี้เราพูดถึงทรงกลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องถ้า Mentor Extra ก็ทรงกลมทรงกลมก็จะได้เนิน Extra แปลว่ากลมไม่ได้แปลว่าหยดน้ำเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นทรงที่แบบบอกว่าอยากได้ Extra หรือ Ultimate อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือทรงกลมนะครับทรงกลมที่ได้เนินค่อนข้างเยอะแต่ถ้าอยากได้หยดน้ำเนี่ยจะต้องมาพิจารณากันเรื่องหยดน้ำของ Mentor CPG ก็เขาก็มีการพูดถึงว่าหยดน้ำของ Mentor เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์นะครับในคนที่นมหย่อนฐานสั้นนะครับหรือว่าในคนที่ต้องการที่หน้าอกหัวนมอยู่สูงเนี่ยนะครับต้องการให้ข้างบนเนี่ย เนินมีน้อยๆซึ่ง ก็มีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียนะครับเพราะว่าซิลิโคนที่เป็น CPG หรือว่าหยดน้ำของ Mentor เนี่ยก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าอยู่ใต้กล้ามเนื้อหลายๆครั้งมันหมุนได้นะครับหรือว่าถ้าคนที่เนื้อหลวมๆเนี่ยซิลิโคนมันเคาะมันหมุนหรือมันจะบีบง่าย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมันเป็นผิวทรายที่บางคนเกิดมะเร็งน้ำเหลืองเกิดมีรายงานบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียการใช้ซิลิโคนของ Mentor นะครับของหยดน้ำ CPG แต่ว่าถ้าเป็น Motiva ก็จะมีเรื่อง ergonomic เนาะก็มี1กับ2ก็เป็นจอยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่เนาะเราลองมาปรึกษาหมอได้เพราะแต่ละคนเนี่ยมีหน้าอกที่ไม่เหมือนกันมีโครงสร้างของกระดูกนูนสูงต่ำไม่เท่ากันมีเนื้อเดิมเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดนะว่าใส่ซิลิโคนไหนแล้วจะสวยเนาะเพราะฉะนั้นมาคุยกันดีกว่าบางทีคิดไปเองก็พอคิดได้ว่าอันโน้นดีอันนี้ดีแต่ว่ามาคุยกับหมอดีกว่าว่าร่างกายเราเหมาะกับซิลิโคนอะไรแล้วก็ไม่ใช่แค่ซิลิโคนอะไรนะครับการทำหน้าอกในงานนี้ก็พูดเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ขึ้นกับว่าเราเลือกซิลิโคนเอา Mentor แล้วจะสวย Motiva ไม่สวยหรือว่า Motiva สวยกว่า Mentor ไม่จริงเลยซิลิโคนเนี่ยเลือกไปเถอะมันมีผลอยู่แค่ประมาณ 30% แล้วกันแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันคือเทคนิคการวางซิลิโคนของหมอนั่นแหละงานวิจัยบอกว่าอันเดียวกันเนี่ยที่ใส่ไปโดยหมอต่างคนกันนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเทคนิคไม่มีใครเหมือนกันเลยลองทำกันแล้วคือหมอแต่ละคนมันจะมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆเป็นร้อยอย่างที่โอกาสความน่าจะเป็นนะคือมันไม่มีใครทำเหมือนกันเนื่องจากว่าเทคนิคมันมีเป็นร้อยๆแบบในแต่ละช่วงของการทำนะครับเพราะฉะนั้นทรงมันก็เลยสุดท้ายมันก็ออกมาไม่เหมือนกันบางคนวางแค่ยัดใส่ซิลิโคนอ้าวก็กลายเป็นบล็อกขึ้นมาหรือว่าทำดูแล้วเอาไม่ธรรมชาติทำแล้วมันใหญ่เกินทำแล้วมันล้นทำแล้วหัวนมมันชี้ต่ำสูงต่ำไม่เท่ากันเจอเยอะนะครับอันนี้เรื่องการวางซิลิโคนที่ไม่ดีเนี่ยมันสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นการเสริมหน้าอกไม่ใช่แค่เราเลือกซิลิโคนนะเพราะว่า Mentor หรือ Motiva แล้วคุณต้องได้นมสวยไม่จริงเลย ส่วนใหญ่จะไม่สวยเอาบอกว่าตรงๆเลยว่าส่วนใหญ่จะไม่สวยเพราะว่าหมอส่วนใหญ่ที่ทำในท้องตลาดไม่ใช่หมอเฉพาะทางแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากพอส่วนใหญ่มันเหมือนได้แค่ว่ามีก้อนขึ้นมาที่หน้าอกถ้าคุณอยากได้หน้าอกที่มันแบบสวยธรรมชาติไม่ได้แค่มีแค่ก้อนแต่คือได้เนินที่มัน slope ได้คนความที่มันพอดีตัวร่องอกที่มันชิดพอดีไม่แฝดหรือว่าไม่ห่างจนเกินไปเนี่ยอันนี้คุณต้องเลือกเทคนิคการผ่าตัดแล้วก็เลือกเทคนิคการวางซิลิโคนของหมอนะครับซึ่งอันนี้ต้องเข้ามาปรึกษาว่าหมอแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยก็วางแบบเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อแต่ว่ารับรองว่าเหนือกล้ามเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้อมันไม่ได้มีอะไรดีที่สุดมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอย่าไปหลงเชื่อหมอที่บอกว่าใต้กล้ามเนื้อคือแบบดีที่สุดมันคือดีที่สุดคือดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับแค่ Mentor นะเพราะว่า Mentor เนี่ยเขาวางใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดแต่ว่าพอ Motiva ก็อาจจะมีเรื่องของเหนือกล้ามเนื้อด้วยแต่ว่าเหนือกล้ามเนื้อมันก็มีเทคนิคใหม่นะที่จะทำแบบมีเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อคุมว่าเป็นใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเป็น subfascial มีการเติมไขมันมันก็เป็นอีกเทคนิคนึงเพราะฉะนั้นเทคนิคมีหลากหลายนะครับเราต้องเปิดใจนิดนึงอย่าไปหลงเชื่อคนแค่บางกลุ่มบอกว่าเหนือกล้ามเนื้อดีที่สุดใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดเทคนิคนั้นดีที่สุดแต่ว่าในงานนี้ก็จะมีเรื่องของ การจัดซิลิโคนให้ดีด้วยนะครับเพราะว่างานแก้ของซิลิโคนการทำนมมาแล้วต้องแก้เนี่ยก็มีเยอะตอนนี้ก็มีเคสที่แก้หน้าอกกันเยอะจนในงานนี้ก็พูดถึงอยู่เหมือนกันว่ามีเคสแก้ซิลิโคนใหญ่เกินแล้วมาลดไซส์อันนี้ตอนนี้เป็นที่ฮิตอยู่นะครับการที่ใหญ่เกินมีปัญหาอะไรมันลดออกข้างมันเกิดเป็นริ้วมันเกินตัวมันแข็งเกินไปต้องเลาะพังผืดมันนมมันติดเกินไปนะครับเขาพูดกันเรื่องว่าการแก้นมแฝดเนี่ยต้องลดไซส์ครับอย่างคนบอกว่าอยากให้นมมันยังใหญ่อยู่แต่ว่ามันไม่แฝดอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันทำไม่ได้แต่บางครั้งก็คือเราก็ใส่ซิลิโคนทรงพุ่งได้แต่สุดท้ายคือต้องมาลดไซส์เพราะฉะนั้นการเป็นซิลิโคนเป็นริ้วอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็ต้องลดไซส์นะครับการลดไซส์ก็ต้องมีเทคนิคในการที่จะจัดตำแหน่งให้ดีนะหมอหลายคนแค่เปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าหมอก็เจอมาเยอะแล้วหมอหลายคนแค่บอกว่าเขาแก้หน้าอกราคาถูกแค่เปลี่ยนซิลิโคนให้ดึงของเก่าออกเอาของใหม่ยัดแต่นมก็ยังเบี้ยวอยู่หัวนมก็ยังไม่เท่ากันอยู่สูงต่ำไม่เท่ากันอยู่โพรงที่ใหญ่แล้วลองคิดดูซิลิโคนใหญ่มันไปทำให้โพรงใหญ่พอเราดึงออกมันไม่หุบกลับนะครับ แล้วถ้าเราใส่ซิลิโคนที่เล็กลงมันก็จะกลิ้งหมุนไปหมุนมาบางคนนี่พับไปพับมากลายเป็นว่าไม่สวยกว่าเก่าลดไซส์แล้วไม่สวยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะลดไซส์ให้สวยต้องเลือกซิลิโคนที่พอดีเป๊ะต้องมีการเย็บล็อกตำแหน่งให้ดีนะครับล็อกช่องที่เคยใหญ่แล้วมันเล็กมันต้องมีการมีเทคนิคในการเย็บล็อกให้มันกลับมาสวยให้มันได้ curve ด้านล่างด้านข้างตรงกลางให้มันพอดีแล้วก็ไม่มีการยืดเนื้อให้พอดีมันจะได้ไม่เป็นบล็อกขึ้นมานะครับก็งานนี้ก็พูดถึงเรื่องประมาณการแก้หน้าอกที่ให้ดีด้วยรวมถึงเรื่องของการฉีดไขมันด้วยว่าเดี๋ยวนี้การแก้ก็มีการแก้ทั้งการเติมไขมันพร้อมกับซิลิโคนไฮบริดเนี่ยก็เหมาะกับงานแก้มีทั้งซิลิโคนแล้วก็ฉีดไขมันรอบๆซิลิโคนเนี่ยมันก็เหมาะกับการแก้เพราะว่าในคนที่แก้พังผืดออกไปเนี่ย พังผืดเนี่ยมันกินเนื้อนะครับยิ่งใครนมแข็งนานๆเนี่ยพังผืดกินเนื้ออยู่นานเพราะฉะนั้นการที่เราเลาะพังผืดออกมันก็จะเนื้อหายไปการเติมไขมันไปมันจะช่วยทำให้เนื้อกลับมาได้แล้วก็ดูธรรมชาติมากขึ้นนะครับตรงไหนที่เนื้อมันแหว่งไปจากการที่มีพังผืดหรือว่าซิลิโคนมันพับมันดันเนี่ยไขมันมันช่วยได้คนที่ผอมเนื้อน้อยเติมไขมันก็ช่วยได้นะครับคนที่นมห่างตรงกลางเติมไขมันก็ทำให้นมชิดได้นะครับการทำไฮบริดมันก็คือเรื่องจริงไขมัน ไม่หายไปไหนต้องบอกว่าไขมันมีหลายคนโจมตีครับว่าฉีดไขมันไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวก็หายอันนั้นคือมีงานวิจัยจริงๆว่าหมอที่ไม่เก่งจะเป็นแบบนั้นเนาะหมอไม่เก่งฉีดไขมันจะติด 0% ไม่เหลืออะไรเลยสุดท้ายมันสลาย 4-5 เดือนก็จะสลายหมดแต่ถ้าหมอเก่งนะครับมีงานวิจัยนะครับมีงานวิจัยทำ MRI เทียบกันเลยว่า1ปีไขมันยังติดถึง 90% อันนี้มีจริงๆนะครับว่าเทคนิคที่ดีการเก็บไขมันที่ดีการแยกไขมันให้บริสุทธิ์เทคนิคการฉีดด้วยเครื่องมือที่ดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้ไขมันติดได้ถึง 90% ฉีดไขมันทั้งหน้าทั้งหน้าอกทั้งตัวส่วนอื่นเนี่ยมีทั้งหายและไม่หายมีตั้งแต่หายหมดจนกระทั่งติดเกือบหมดอย่างนี้แล้วกัน ขึ้นกับฝีมือหมอเท่านั้นการที่จะดูเนี่ยดูผลลัพธ์ที่6เดือนถึง1ปีเป็นต้นไปนะครับการฉีดไขมันการจะดูรีวิวนะครับห้ามไปดูผลที่เขาทำเสร็จใหม่ๆนะครับมันมักจะสวยแต่2-3 เดือนถ้าฝีมือยิ่งฝีมือแย่เท่าไหร่2สัปดาห์หายหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าโดนหลอกนะครับ ฉีดไขมันหน้าแล้วมันดูเต็มอ๋อนั่นมันก็แค่1เดือนเท่านั้นเองสัก6เดือนอาจจะไม่เหลือเลยนมก็เช่นเดียวกันนะครับถ้า6เดือนบางคนก็ไม่เหลืออะไรก็กลายเป็นก้อนตะบุ่มตะป่ำก็ยังมีนะครับเกิดเป็นผลเสียก็มี ต้องดูผลลัพธ์ต้องดูรีวิวคนไข้จริงๆนะครับก็ผลงานฉีดไขมันทำไฮบริดก็ดูที่1ปีและสามารถติดได้จริงๆถ้าหมอมีประสบการณ์นะครับอย่างที่ Dreamclinicth หมอก็เรียนมากับอาจารย์คนที่ทำฉีดไขมันเนี่ยมาเป็นพันเคสซึ่งเขาก็งานวิจัยเขาก็บอกแล้วว่าเขาติด 90% หมอก็เรียนกับเขาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ย ได้ดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมาคุยกับหมอดีกว่าว่าเรามีปัญหาอะไรจด list ไว้นะครับแล้วก็มาคุยกันว่า ถ้าลดไซส์จะเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรับปัญหาอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเราต้องฉีดไขมันร่วมด้วยหรือเปล่าเรามีต้องมีเทคนิคการล็อกตรงส่วนไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับคนที่จะมาแก้หน้าอก ไม่ใช่แค่เดินมาแล้วทำได้เลยหมอต้องตรวจให้ละเอียดอันนี้สำคัญมากเลยเพราะหลายที่ไม่ตรวจบอกว่าพรุ่งนี้ฉีดขึ้นเขียงแก้ได้เลยแล้วก็จะเกิดปัญหาครับว่าถ้าใครไม่รู้ไซส์ซิลิโคนเดิมแก้ไปมันก็ไม่สวยมันจะต้องแบบรู้ไซส์ซิลิโคนเดิมไม่รู้ต้องไปทำเอ็กซเรย์ไปทำ MRI ไปทำ CT สแกนเพื่อที่จะวัดขนาดของซิลิโคนใครที่ไปเคยฉีดหน้าอกมาใครเคยที่เคยเป็นพังผืดอย่างเงี้ยต้องมีอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์แมมโมแกรมนะครับเพราะฉะนั้นที่ Dreamclinicth เนี่ยต้องตรวจให้ละเอียดก่อนแล้วก็มาค่อยมาคุยกับคนไข้บางครั้งเราจะคุยกัน2ครั้ง3ครั้งเพื่อความมั่นใจเพื่อที่จะให้ได้ผลที่ดี 100% นะครับซึ่งงานนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าเทคนิคการแก้ก็ต้องใช้ประสบการณ์ของแพทย์ที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นแพทย์เฉพาะทางจริงๆแพทย์เฉพาะทางคือศัลยกรรมตกแต่งนะครับซึ่งก็ต้องดูด้วยว่าหมอทำด้านหน้าอกมานานไหมแล้วก็มีประสบการณ์แค่ไหนด้วยในงานนี้ก็จะมีเรื่องของรุ่นใหม่ใช่ไหมของ Mentor Extra Gel เนี่ยนะ Extra Gel Ultimate เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Mentor Extra ซึ่งมันก็ขยับขึ้นราคาที่แพงขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะทำให้มีความตึงมากขึ้นทำให้ความนูนได้ความเต็มของเนินหน้าอกมากขึ้นนะครับก็เหมือนเป็นคู่แข่งของPearl หรือว่าเป็น Joy Motiva Joy นะครับแต่ ทรงมันคนละเรื่องกันนะอันนี้ทรงเขาเน้นทรงเนินเต็มนะครับทรงที่เนินเยอะเนาะไอ้ทรง Ultimate นี่จะเป็นทรงเนินเยอะนะครับก็แต่ว่าถ้าจะเป็นทรงจอยก็อาจจะเป็นทรงเนิน slope นะครับ แต่บางคน Ultimate ถ้าเราใส่ใต้กล้ามเนื้อหรือว่าเรามีเนื้อเยอะมันก็สามารถเนิน slope ได้เหมือนกันอันนี้ต้องมาคุยกันว่าเอาแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้ซิลิโคนที่ผ่านอย.ของอเมริกาก็จะมีอันนี้แหละ Memory Gel Extra ของ Mentor แล้วก็มี Motiva นะครับก็ Ergonomic เนี่ยเขาก็ผ่านอย.ของอเมริกาเช่นเดียวกันเนาะ ก็สรุปอีกครั้งแล้วกันเนาะกับงานนี้ก็เป็นพูดถึง Memory Gel Extra ครับที่เป็นรุ่นใหม่ข้อดีของซิลิโคนรุ่นใหม่ก็คือเจลเต็ม เจลเต็มเนี่ยมันจะทำให้ความนิ่มมากขึ้นแล้วก็ความเป็นริ้วเป็นคลื่นเป็นขอบ มันจะน้อยลงนะครับความเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังจะเกิดมีเคสที่มีริ้วอยู่ถ้าหมอหลายคนวัดซิลิโคนไม่พอดีนะครับเพราะว่าซิลิโคนถึงดียังไงถ้ามันเกินตัววัดเกินไปนิดเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดการพับอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นริ้วอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะป้องกัน ซิลิโคนเขาทำมาเพื่อให้ป้องกันความไม่ธรรมชาติอยู่แล้วแต่หมอหลายๆคนก็ไม่ใช้คุณสมบัตินั้นดันไปวัดซิลิโคนที่ใหญ่เกินตัวอยู่นะครับในปัจจุบันยังมีนะครับเพราะฉะนั้น ยังมีต้องแก้เรื่อยๆเราเลือกหมอดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้ซิลิโคนเนี่ยมันใหม่มันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับการทำหน้าอกเนี่ยปลอดภัยขึ้น ซิลิโคนเนี่ยทำให้อยู่ได้นานขึ้น คาดว่า 10-20 ปีเลยนะครับมันปลอดภัยขึ้นแล้วก็การที่เราเลือกหมอให้ดีเนี่ยเลือกเทคนิคให้ดีนะครับมันจะทำให้เราไม่ต้องแก้ทำทั้งทีมันทำให้มันดีไปเลยทำครั้งเดียวให้สวยแล้วอยู่นานไป 10-20 ปีอันนี้คือจุดมุ่งหมายของการเสริมหน้าอกในยุคใหม่เนี่ยนะครับยุคใหม่ที่แบบว่า innovation รุ่นยุคใหม่เนี่ยนะครับ เขาก็เน้นว่าทำทั้งทีก็คงต้องทำให้ไม่ต้องแก้ให้แบบอยู่ได้นานๆนะก็เลือกซิลิโคนที่ดีแล้วก็เลือกเทคนิคการผ่าตัดที่ดีเลือกศัลยแพทย์ตกแต่งที่ มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญจริงๆนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณ Mentor อีกครั้งแล้วกันนะครับที่เขา เชิญหมอไปเข้าร่วมประชุมเนาะเป็นงานประชุม วิชาการประจำปีของเขานะครับก็ ถ้ามีเรื่องของข้อมูลอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยหมอก็จะมานำเสนอ ในตอนต่อๆไปนะครับก็ตอนต่อไปก็เขาก็จะพูดถึง Motiva บ้างนะเพราะว่าก็เป็นเจ้าใหญ่อีกอันหนึ่งนะที่สนับสนุนงานประชุมของศัลยแพทย์ตกแต่งศัลยแพทย์เฉพาะทางนะครับทางประจำปีเนี่ยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องที่อัปเดตแล้วก็เราก็ติดตามชมในตอนต่อไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ